ชาลีกามิน แน็กชาลีกับกามิน
โอ้ เยอะจริง
ค่าตัวของกามินชั่วโมงละ สี่แสนบาทก็ถ้าเป็นคู่ก็คือเป็นล้าน
จริง
สวัสดีค่ะวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียน Hogwarts School ที่ anga mastery ของเรา
สวัสดีค่ะ เออไง สุดยอด
คือช่วงนี้เรามีกิจกรรมเนาะพี่แจน
ใช่
แล้วก็กิจกรรมของเราก็ไม่ธรรมดา ยังไงก็ฝากติดตามในช่องเอ่อ ANGA ด้วยนะคะ ANGA มีสองช่องนะคะ มี anga mastery ก็คือของช่องนี้เนาะ กับอีกอันนึงก็คือเป็น ANGA Bangkok ที่เป็นไลฟ์สไตล์ของเอเจนซี่นะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังแบบว่าครุกรุ่นมากการแข่งขันของแต่ละบ้าน
จริงคอนเทนต์แต่คอนเทนต์น่ะไม่เกี่ยวกับเอเจนซี่เลยนะสนุกมากไปดูเถอะไม่น่าเบื่อ
ใช่ โอเค อะ มาวันนี้เราก็มาชวนคุยวันนี้ขอแนวแบบข่าวสารการบันเทิงด้วยแล้วกันเนอะพี่แจน
อืม อืม
เออแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอให้กำลังใจกันกับคนไทยเนอะโดยเฉพาะในภาคเหนือนะคะเชียงรายเนอะที่มีน้ำท่วมอยู่ตอนนี้แล้วก็มีดินถล่ม
อืม อ๋อ ใช่ อย่างนี้ล่าสุดอ่ะใช่น่ากลัวมากไพลินก็คือถ้าคนน่าจะได้เห็นคลิปเนี้ยแหละเป็นคลิปคุณลุงที่ติดอยู่คล้ายๆกับเหมือนตรงในในเหมือนนอกบ้านอ่ะใช่แล้วเขาก็ออกมาไม่ได้
อืม เออ
เออที่เชียงรายแล้วก็รอรัฐบาลรัฐบาลก็รอประชุมประชุมอยู่อย่างนั้นแหละใช่ไหมก็เลยมีพลเมืองใจดีนะคะคุณกสิดิตเขาเป็นเหมือนนักเจ็ตสกีอ่ะอันดับหนึ่ง
อืม อันดับหนึ่ง
เขาขี่เจ็ตสกีอ่ะเขาไปช่วยคุณตาออกมาได้
อืม
ซึ่งพี่ดูคลิปอ่ะก็คือเขาขี่เก่งจริงๆคือน้ำมันเชี่ยวมากไพลินนึกภาพ เขาขี่แบบตวัดซ้ายตวัดขวาแล้วพยายามแบบอ้อมเข้าไปอ่ะสุดท้ายก็คือช่วยเหลือออกมาได้แล้วก็ต้องขอบคุณคุณแชมป์แล้วก็พลเมืองใจดีหลายท่านเนาะ
ไปรับมา อืม ก็เป็น เป็นเป็น
เป็นกำลังใจแล้วกัน
เป็นกำลังใจให้เนอะกับ
อืม
ชาวภาคเหนือทุกคนเลย แล้วก็ทีมงานที่แบบมีเข้าไปช่วยเหลือคนในช่วงนี้นะคะ
อืม อ่ะ
อ่ะ โอเค มาต่อมาในเรื่องของการตลาดเพิ่มเติมของเรานะคะ
อืม
คือนอกเหนือจากข่าวน้ำท่วมเนี่ย ถ้าเป็นในฝั่งของบันเทิงเนาะ คือฟีดที่ไพลินได้รับในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่หยุดเลยนะคะ ก็คือชาลีกามิน แน็กชาลีกับกามินเอาจริงๆนะ
อ๋อ เยอะจริง
ยอมรับเลยว่าตอนแรกที่เห็นเนี่ยก็คือรู้สึกแบบไม่อ่านหรอก
เออ
ช่างมันเถอะ
รู้สึกเหมือนกันใช่
แล้วแต่ละกันนะ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
แต่มันแต่เราอยากอ่านเพราะอะไร
เราไม่ได้ติดตามเขาอยู่แล้ว แต่ว่าเรา เรา เราอยากอ่าน เพราะว่าเราเห็นพาดหัวข่าวว่า
อืม
ค่าตัวของกามินเนี่ยที่เป็นสาวชาวเกาหลีที่
อ่า
ที่เป็นคู่ของแน็กเนี่ยนะคะ
เออ
ชั่วโมงละ สี่แสนบาท
จริงพี่ก็เห็นอันนั้นเหมือนกัน
สี่แสนบาทในการไลฟ์หนึ่งชั่วโมง
เยอะมากแค่ชั่วโมงเดียวนะ
มันเยอะมาก แล้วเขาก็ได้เป็นคู่ก็คือเป็นล้าน
ใช่
เออ คือแบบ เอ้ย ในใจก็คือแบรนด์ไหนที่จ้างนี่คือ budget คือแบบ โอ้โหสูงเวอร์
สูงจริง
แล้วก็ ก็ลองมาดูว่า เฮ้ย การที่แบบคู่จิ้นเนี่ย มันมันทำรายได้ได้ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เพราะว่าก็มี เอ่อ คุณณวัฒน์อะค่ะ พี่ พี่แจนรู้จักปะคุณณวัฒน์มิสแกรนด์อะเออเขาก็ออกมาบอกว่า
อ่าคนโลโลโลอืม เขาก็ชอบมา
เออ มา มาคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ย
รีวิวข่าวอืม
เขาเคย เขาเคยจ้าง แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยค่าตัวสูงกว่าดาราแบบตัวท็อปๆ รวมกันสามคนอีกนะ
จริง
เราก็เลยแบบ
จริง
เฮ้ย แล้วตลาดคู่จิ้นนี่มัน มันเป็นยังไง เพราะว่าถ้าบอกก่อนว่าส่วนตัวเนี่ย ไพลินไม่มี ไม่มีติดตามคู่จิ้นคู่ไหน
เออเออ
แต่ว่าช่วงแบบหลายปีที่ผ่านมา มัน มันมีกระแสคู่จิ้นมาตลอดนะคะ ก็เลยเออทำให้รู้สึกว่าสนใจว่าเฮ้ย
อืม
จิ้นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ย ก็คือมากกว่าอินฟลูเอนเซอร์
เงินมันดีจริงๆนะ
คือเงินดีจริง แล้วก็ ในตลาดบ้านเราเนี่ยมันดู work จริงๆแต่ที่
โอ้แล้วแฟนคลับเขาเปย์มากอะ
เปย์มาก แล้วก็ทีเนี้ยก็เลยเอ่อลองดูว่าโอเคตลาดเอ่อจิ้นอินฟลูเอนเซอร์บ้านเราเป็นยังไงเนาะจริงๆอันนี้อันนี้เป็นข้อมูลจาก
อืม
Wisesight นะคะ Wisesight ก็เป็นบริษัทที่ทำ
อืม
tools กับพวก social listening นะคะ
Data
ที่เกี่ยวกับโซเชียลเป็นหลักเนาะก็ข้อมูลแบบจากของปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจิ้นอินฟลูเอนเซอร์ของประเทศไทยเนี่ยคือมันปังมากเนาะก็คือเขาบอกว่าคนที่เป็นคู่จิ้นเนี่ยได้รับ engagement รวมเนี่ยทั้งทั้งหมดเนี่ยมากถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านครั้ง และชาวโซเชียลมีเดียพูดคุยกันมากถึง
เยอะกว่าประชากรอ่ะ
สี่ ล้านข้อความเกี่ยวกับคู่จิ้น ทุกคนมันเยอะมากแล้วแบบโอเค
อ๋อ
คือคนไทยอาจจะชอบคู่จิ้นจริงๆ แล้วก็อาจจะเป็นตลาดแบบอาจจะมีเกี่ยวกับช่วงอายุหรืออะไรอย่างนี้ด้วยเนาะซึ่ง
อืม อืม
X เนี่ยเป็นช่องทางหลักที่ได้ความสนใจมากที่สุด
อืมเห็นด้วยตั้งแต่เกาหลีอืม
เพราะว่าคน ใช่ เพราะว่าคนจะไปพูดคุยกันใน X แบบแบบเยอะนะคะ
อืมอืม
เป็นเป็นล้านล้านข้อความเนาะอ่ะพี่แจนมีคู่จิ้นอะไรในใจบ้างไหม
จริงแล้วคู่จิ้นที่เห็นแต่ชัดเจนมากสุดคือพีพีกับบิลกิน
อ่า
คือพี่ว่าโอ้โหสองคนนี้คือปังมากปังแบบคนแม่งซีเรียสมากอะ
อ่า
ซีเรียสมากขนาดที่แบบสองคนนี้ต้องแบบ they were meant to be อะปะ
เรานี่เป็นสาววายปะเนี่ย
เออเพราะว่าหลานที่บ้านอะสาววายนั่นแหละเด็กๆเขาน่าจะเข้าใจอะ
วายอะดิ จริงเหรอ แต่ว่าโอเค อีกข้อมูลหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเนี่ยก็คือในช่วงตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วเนี่ย คู่จิ้นที่ได้รับกระแสหรือ engagement สูงที่สุดเนี่ย ดันไม่ใช่ชายชายนะสิ
ผู้หญิงเหรอ
หญิงหญิง ก็คืออิงฟ้า
ว้าย อ๋อ
ชาลอต
อันนี้พี่เห็นใน TikTok อันนี้พี่เห็นใน
อ่า
TikTok ผ่านๆ
อิงฟ้าชาลอต
พี่นึกว่าเขาเป็นคู่เลสเบี้ยนจริง
เออ แต่ว่าก็เป็นก็ก็เป็นคู่จิ้นแหละแต่ความเป็นจริงเราก็ความสัมพันธ์จริงเราก็ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ๆอ่า เราก็อยากแฟนคลับอยากให้เขาเป็นไง
อ่าใช่ก็คืออิงฟ้าชาล็อตนะคะ มีทั้งหมดนะคะสองร้อยห้าสิบเจ็ดล้าน engagement แล้วก็ตามมาด้วยอันนี้อันนี้ไม่ไม่ค่อยรู้จักนะคะ
ว้าว
ชื่อฟรีมกับแม็กกี้
อ
อ่า อันืนี้อาจจะเป็นรุ่นแบบรุ่นเด็กลงมาหน่อยอันนี้เป็นหญิงหญิง
ม อ่า ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นใน
อ่า
insight ที่น่าสนใจคือตอนนี้ engagement ของคู่จิ้นที่เป็นหญิงหญิงเนี่ยมากแซงผู้ชายไปละ
หญิงหญิงกำลังมาเนาะ อืม อ๋อเหรอแซงแล้วใช่ไหม
ไบรท์วินอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แซงไปละ
ที่ว่าที่พี่เห็นเขาอะคือแฟนคลับเขาเปย์มากอะไพลิน
อืมอืมอืม
คือไม่พี่ไม่แน่ใจวันเกิดเลยพี่อาจจะผิดนะคะขออย่าอย่าถือสานะเพราะว่า
อืม
เราก็ <chuckles> เออข่าวมันเยอะแต่คือพี่เห็นแฟนคลับเขาอะเหมือน
ข่าวมันเยอะ
ให้ของขวัญที่เป็นแบงค์พันอะแปะกล่องใหญ่ๆอะ พวงมาลัยแบบแบงค์พันทั้งนั้นเลยไพลินคือใจเขาถึงกันมากๆอะ
เปย์ อืม
แฟนคลับกลุ่มนี้
เอาเป็นว่าเนี้ยก็ถือว่าเป็นโอกาสของของทั้งทั้งทั้งคนที่อยากจะมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ลองหา
อืม
option ดูถ้าเป็นคนเดียวแล้วมันแบบอาจจะยังไม่ไหวก็ไปลองจิ้นอินฟลูเอนเซอร์ดูนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสของแบรนด์ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าอ่ะอย่างที่บอกแหละว่าเอ่อจิ้นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเขาจะได้รับ engagement ได้รับความสนใจค่อนข้างเยอะเนาะถ้ามันเหมาะกับ
จริง
product ของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะลอง
อ่า
consider ดูได้ แต่ถ้าค่าตัวแบบแน็กชาลีกับกามินนี่โอ้โห
ใช่ใช่ มันต้องแบรนด์ใหญ่เท่านั้นนะ
ก็ต้องแบรนด์ใหญ่อยู่นะอืม
ชั่วโมงสี่แสนนี่คือแบบโอ้โห
โหดมากแต่ว่าถ้าเขาจ้างชั่วโมงละสี่แสนได้เนี่ยยอดขายที่เขาไลฟ์เนี่ยน่าจะ
โหดจริง
จึ้งอยู่
ก็ที่เขามาพูดทั้งวันทั้งทั้งคืนทั้งวันจน
เออ
คนไม่ได้หลับได้นอนนั่นแหละคุณแน็กชาลีน่ะเขาก็ระบายความในใจเขาเยอะอยู่
เออ เออ
หลายบาทหลายบาท
<chuckles> ใช่นะคะอ่ะก็จบกันไปกับในเรื่องของจิ้นอินฟลูเอนเซอร์อืม
เออเอามาจิ้นต่อไหมแต่อันนี้เป็นจิ้นแบบน่ารักตะมุตะมิ
จิ้นต่อ เออ
เออได้ดูน้องฮิปโปโปไหม
คากิ
เออน้องคากิ
ไม่คือน้องเหมือนขาหมูมากเออ
เขา แล้วน้องชื่ออะไรรู้ไหมชื่อหมูเด้ง
เป็นฮิปโป แต่ว่าคนตั้งชื่อให้ว่าหมู สงสารน้องอ่ะ
คือน่ารักมากพี่ก็ไปดูว่าไอ้หมูหรือว่าอีฮิปโปนี่มันตัวอะไรวะทำไมมันแบบมันเกรี้ยวกราดได้ขนาดนี้แล้วความเกรี้ยวกราดของเขาอะมันมันน่ารักจังเลยอะมันเหมือนแบบบางคนเกรี้ยวกราดคือแบบน่ากลัวใช่ปะไอ้น้องฮิปโปหมูเด้งนี่นะมันมันเด้งตามชื่อจริงๆไมเลน
อืม อืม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  อืม มันอ้วน
มันน่ารักมากคือแบบใครใครได้ดูพี่ว่าโดนตกหมดคล้ายๆกับบัตเตอร์แบร์ก่อนหน้านี้
นี่ก็โดน ตอนแรกดูแค่มีมเฉยๆว่าแบบไอฮิปโปตัวนี้มันเกรี้ยวกราด
เกรี้ยวกราดจริง
แต่ว่าพอดูคลิปแล้วแบบอุ้ยน่ารักแบบ
น่ารักเนอะพี่ก็เลยไปเอออยากรู้ในนะเราทำการตลาดแล้วใช่ไหมพี่ก็ดูว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเราอยากจะมาแชร์ก็ถ้าคนอยากทำการตลาดอย่างเงี้ยมันจะทำอะไรได้บ้างในมุมมองอย่างเช่นแบบเขาเรียกว่า
เออหนุบหนับ อืม
pet commercial แล้วกัน
อ่า
อ่าคราวเนี้ยตัวหมูเด้งเนี่ยหรือว่าน้องฮิปโปโปตัวเนี้ยมันอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะเขาก็มีลูกๆเด็กๆฮิปโปเนี่ยเกิดเยอะเหมือนกันแต่เขาไม่ได้ถ่ายลงโซเชียลเลยเว้ยไพลินเหตุเกิดก็คือที่มันปังขนาดเนี้ยเขาก็แค่เริ่มโพสต์ลงบนโซเชียลทุกวัน
อืม
เอาความน่ารักของน้องๆก่อนหน้านี้ยังไม่ใช่น้องน้องหมูเด้งนะก็คือเอาแบบสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยมาถ่าย
อืม อืม
แต่มันปังไวรัลเนี่ยก็เป็นน้องหมูเด้งนี่แหละที่แบบมันเกรี้ยวกราดเหลือเกินเกรี้ยวกราดก็จริงแต่ว่าพอเอามือไปเกาเกาหน้าเขาเห็นปะมันน่ารักมากเลยอ่ะคราวนี้มันก็ดังทะลุมาคนก็แชร์กันไม่ใช่ที่ไทยนะตอนเนี้ยคือถ้าไปดู
อืม อืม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 
ไอ จี เขาอะ
จีนด้วยนะ
โอ้โหคนคอมเมนต์ขึ้นมาแต่ต่างชาติแบบ
อืม
ไอ้ตัวนี้อยู่ตรงไหนฉันอยากไปดูพี่ว่าอันเนี้ยแบรนด์อะน่าจะเอาไปทำได้ดีแล้ว
เออ
follow ได้ง่ายๆเลยนะแค่คุณมีตัวตนบนโซเชียลหรือยังทุกวันเนี้ยไม่มีนี่คือคุณแบบสายไปแล้วนะ
อืม อืม อืม
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวตอนนี้นะคะคือบูมมากเขาบอกว่าหลังจากเนี้ยจะต้องเริ่มให้เป็นเหมือนแบบเป็นรอบอะค่ะ
ค่ะ
เป็นบัตรคิวเพื่อไปดูน้องเพราะว่ามันแบบมัน
อืม
crowded คนมันเยอะมากๆแล้วก็อาจจะแบบไปรบกวนน้องๆในเวลาได้
เออ feel แบบ
คือมันมันดังจน
เหมือนบัตเตอร์แบร์อะไรเงี้ย
ใช่มันดังจนแบบว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเขาก็ได้รายได้ตรงเนี้ยไปด้วยโดยที่ทุกอย่างอ่ะมันคือ free content หมดเลยไพลินพี่ว่าดีจังเลยเนี่ยต้องทำแบบนี้แหละมันคือคนจะอยากไปสวนสัตว์ได้ยังไงอ่ะเราก็ต้อง
อืม อืม
หาอะไรให้เขารู้สึกแบบอยากไปหามั่งอ่ะ
หา เออ ถ้าพูดถึงความเป็นสวนสัตว์อะก็ต้องมีสัตว์ที่มันน่ารักน่ารักดึงดูดคน
เออ
เพราะว่าปกติเหมือนเหมือนตอนนี้น้องเป็น representative ของของสวนสัตว์เขาเขียวแล้วเนาะแต่ก่อนหน้านี้ก็นึกไม่ออกอะนึกถึงแบบ
เออ เออ ใช่ไหม
นึกถึงเสืออะไรอย่างเงี้ย
นึกถึงแบบถ้ามีสวนสยามเมื่อก่อนจะเป็นแบบนกแก้วไหมหรือว่าลิงอะไรเงี้ย
อุ้ยไม่ทันอ่ะพี่แจนไม่รู้จัก
ไม่ เวอร์เธอก็ไม่ได้ต่างกับฉันขนาดนั้น แต่จะบอกว่าเขาก็ไม่ได้เหมือนเขาอ่ะเขาได้ค่าบัตรใช่ไหมคะในการคนเขามาดูตอนนี้เขาก็แตกลายสินค้านะเขาทำชุดกางเกงเคยเห็นกางเกงช้างใช่ไหม
เออ ค่ะ อ่า
กางเกงน้องหมูเด้งเฮ้ยมึงมันน่ารักมากกูยังอยากซื้อเลยอะตอนเขามาโพสต์คนขอ pre-order เป็นพันคอมเมนต์พันคอมเมนต์นะไพลินคือพี่ว่านี่แหละฉลาดมากเลย smart move เราต้องทำการตลาดแบบนี้แล้วก็ expand product แบบนี้แหละ
หาจุดขายที่มันเรียกว่าเป็นการตลาดแบบนุบนิบมุบมิบแล้วกันเนาะเออ
เออ
คือหาอะไรที่มันน่ารักน่ารัก
ตลาดมุ้งมิ้งน่ารักน่ารัก
ให้มันฮีลใจคน เพราะว่าช่วงนี้แบบข่าวข่าวอะไรเครียดๆมันก็เยอะ
เออจริง
ก็ต้องเจออะไรน่ารักน่ารัก นี่นี่ work หลายอันแล้วเนี่ย Butter Bear ก็ work เพราะว่าน่ารัก
จริง
อ่าน้องหมูเด้งก็น่ารัก
ใช่
อันนี้ก็ขอเป็นเรียกว่าน่ารักมุมมิ marketing แล้วกันนะอืม
<laughs>
คือลองไปหาอะไรที่มันน่ารักน่ารักดู แล้วก็โพสโพส
ในตัวแบรนด์เราเนาะอืม
ให้มันเป็นมีมให้มันเป็นอะไรไป
เราอาจจะไม่ได้ขายสิ่งนั้นก็ได้นะ
อืม
เช่นบางคนอ่ะเขาเปิดร้านเล็บเลยก็ได้นะ แต่เขามีหมาตัวหนึ่งในบ้านหรือมีแมวในบ้านเขา
เออ
เขาก็ถ่ายเหมือนแบบเอาแมวเป็นลูกค้า คนก็รู้สึกว่าน่ารัก เอาเพชรอะมาเป็นตัว connect dot อะ
อา
กับสินค้าของเขาเอง
อืม เออ พูดถึงถ้าเป็นเรื่องของคอนเทนต์เนี่ย คือมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่ทำแล้วมันจะแบบ
อืม
แบบเฮ้ยเออปัง
ปังใช่ไหมอืม
แต่ว่า อันนี้จะพูดจาก stat แล้วกันนะคะ ก็คือ เอ่อ คอนเทนต์ที่คนไทยอ่ะดูมากที่สุดอ่ะ แล้ว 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 engagement ดีที่สุดเนาะ ก็อันดับแรกจะเป็น
น้องแมวเหรอ
คลิป คลิปตลก
อ๋อคลิปตลก
ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ก็มันเป็นการบ่งชี้จาก
อันนี้จาก TikTok ปะ
TikTok ใช่
อ่าซึ่งก็
แต่มัน
make sense นะ ใช่ไหม
ใช่ มันเป็นการบ่งชี้ว่าเราอ่ะ ก็อยากเสพอะไรที่มันไม่เครียด แล้วก็คลายเครียด
อืมเราเครียดมาแล้วอ่ะเออ
อืม ซึ่งก็เป็นโอกาสของแบรนด์ ถ้าสมมติว่าสามารถเล่นอะไรกับความตลกได้เนาะซึ่งหลายๆ
อืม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 
เดี๋ยวนี้ก็เห็นเยอะที่แบรนด์ใหญ่ๆ
อืมอืม
มาทำคอนเทนต์ตลก อันดับสองคือสัตว์เลี้ยง อันดับ อันดับสองก็คือสัตว์
เห็นด้วย ตอนนี้อาจจะเป็นฮิปโปหมูเด้งไปแล้วสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ ใช่ ตอนแรกเป็นอะไรนะ นโป
เออโนโป
อ่า ใช่ก็
อืมบัตเตอร์แบร์นี่ถือว่าเป็นเป็นเพชรไหม
คนไทยก็ชอบอะไรน่ารักน่ารัก ไม่เพชรเป็นมาสคอตเป็นมาสคอตอ่า
เออเป็นมัสคอตโอเค
แต่ก็ แต่ว่ามัมมัมหมีเออ
เออเขาเป็นหมีจริงๆโอเคพี่ขอโทษเลยเออใช่ใช่เขาเป็นหมีเขาเป็นหมี
มัมหมีบอกว่าเป็นหมีก็เป็นก็ก็เป็นเพชรเออ เพราะว่ามัมหมีเขาบอกว่าเป็นหมี เออ ใช่ แล้วเราไม่พูดถึงข่าวถาดหลุมหน่อยเหรอพี่แจน
นะ ว้ายพูดได้เหรอพี่จี้
ไม่ อันนี้เป็นการตลาด
<laughs>
อ่ะ ขอแทรกนิดนึงแล้วกัน ไหนๆก็คิดขึ้นมาเลย ก็คือถาดหลุม ถ้าประมาณช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ถ้าใครเห็นคอนเทนต์เนอะ
เออ
ก็จะเห็นแบบตาม้าลาย
เห็น
แต่คือ
ซีบราม้าลายตาอินซีอ่าซีโก้อ่ะ
เออ เออ ใช่ ซีเกิล อินซีนั่นปูน
<chuckles>
<laughs> ก็เอาเอาเป็นว่ามันมีเรื่องดราม่าร้อนแรงในสภาเกี่ยวกับเอ่อ budget ของการที่
มันเขาเขาซื้อเท่าไหร่นะจำได้ไหม
สั่งทำถาดหลุม ห้าร้อย กว่าๆ อ่า
ว้าย
แต่ทีเนี้ย
นี่มันไทเทเนียมเลยนะ
ไทไวเบเนียมจากเอ่อกัปตันอเมริกานะคะ
ไวเบรเนียม
อันนี้ที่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 เขาอภิปรายกันในสภา
ว้าว
ทั้งนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่าเนี่ย
อืม
คือพอแบรนด์อะเจอประเด็นอะไรที่ใกล้เคียงกับคือใช่สินค้าตัวเองอะ
เล่นมั่ง เฮ้ยจริงจริงจริง
เขาก็ออกมาเลย
ใช่
วัดขนาดถาดหลุมของฉันราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วคนแชร์เยอะมาก
เออไซส์เดียวกันเลย
เออ คนแชร์เยอะมากถือว่าแบรนด์ทำได้ดีมากในการแบบออกมาแบบ real time content
อ้างอิงเอออิงคอนเทนต์ใช่ใช่
เออ อ่ะวันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะหอมปากหอมคอสนุกสนุกนะคะ
ใช่
เพราะว่าเรื่องเครียดมันเยอะแล้วเนาะยังไงก็ฝากทุกคนติดตามรายการการตลาดกี่โมงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าเราเนี่ยเอ่อรอให้คำปรึกษากับธุรกิจที่อาจจะแบบเอ้ยมี pain point อะไร
อื ม
หรือว่ามีอะไรที่อยากจะปรึกษาพูดคุยกันก็สามารถพิมพ์เข้ามาในช่องคอมเมนต์ได้หรือว่า follow TikTok ของเราได้เลยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนเนาะพี่แจน เดี๋ยวเราจะไปเอ่อร่ายคาถาเวทมนต์
เวทมนต์
ต่อนะคะ ที่ Hogwarts School ของเรานะคะ bye bye ค่ะเพื่อนๆ Have a nice weekend.
ขอบคุณบ๊ายบายค่ะ